สวัสดีครับ ครูเจวิริยาโนจาก จี เอ็ม เอ็ม Academy ครับผม ครูเจจะดูหลักสูตรแล้วก็การ develop ศิลปิน แล้วก็ trainee ทุกคนนะครับ ในด้านการร้องแล้วก็การแสดงหลักสูตร vocal แล้วก็ vocal development ครับ
Get away your heart and say it's my time. ที่อยากให้ฉันเป็นเธอคงไม่ได้ เธอชอบทำเหมือนว่าเธอรู้ทั้งที่รู้เธอไม่เข้าใจ Every day
สำหรับ ห้า คนนี้ก็จะแบบพูดว่า chemistry ของแต่ละคนเนี่ยเขาเข้ากันมันอยู่ด้วยแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบมี energy ที่ดีนะครับ แล้วก็อย่างกริดนี่ก็จะเป็น main vocal สำหรับครูเจเลยเพราะเสียงกริดนี่ก็จะแบบเป็นเสียงที่ร้องแล้วแบบพุ่งมากเลย แล้วก็เขาชอบร้องเพลงมากๆนะครับ
รู้ดีไม่ดีสักอย่างรู้ดีว่าเรา
อย่าง Pluggy Pluggy ก็จะเป็นสายที่จะร้องแบบเพิ่มความ gentle เขาจะมีการร้อง riffs อาร์ แอนด์ บี ที่สวยงามนะครับ ก็ head voice เขาสวยมากไปร้องกับกริดเนี่ยมันก็จะ blend กันดีนะครับ
Okay, you're going up there's no decline.
อย่างจั๋งค่อนข้างจะเป็น versatile performer ของของวงครับ เพราะว่าเขาจะได้ทั้ง rap ก็เป็น main rap ด้วย แล้วก็ยังเป็นหน่วย vocal support เพราะจั๋งนี้ร้องได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะร้องประสานเสียงได้ดีมากด้วยนะครับ
และทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้
อ่าอย่างนี้ได้ได้
สำหรับเนกับปาล์มเขาก็จะเป็นสมาชิกของ PERSES ที่ครูจะเห็นการพัฒนาค่อนข้างมาก จากจุดที่เขาเริ่มต้นจนจุดที่กำลังจะเดบิวต์เนี่ยเรารู้เลยว่าเขาต้องทำงานอย่างหนักมาก เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองถีบตัวเองให้เก่งขึ้นมาในอยู่ในระดับเดียวกับเพื่อนได้นะครับ ทั้งเนและก็ปาล์มเนี่ยเขาจะต้องเรียนร้องเพลงอาทิตย์ละ สี่ วัน นอกจากเรียนร้องเพลงปุ๊บเขาจะต้องมี assignment ที่จะต้องทำเกี่ยวกับการร้องเพลงเนี่ยทุกวันมันเลยทำให้เขาสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ในระยะเวลาที่สั้นครับผม ครั้งแรกที่ได้ยินเพลง My Time ครูเจว่า ว้าว แล้วก็พอเปิดไปเรื่อยๆปุ๊บ ว้าวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากท่อน bridge ยกคีย์ครูเจบอกโอ้โห ตอนแรกที่คิดในใจคิดว่าตายแล้วเนี่ยจะร้องได้ไหม คีย์มันสูงมากนะครับ แล้วมันจะมีโน้ตที่มันจะต้อง repeat เยอะ คือมันจะไม่ใช่ว่า you ไม่สามารถจะร้องแบบเป็นเสียงหลบได้ you ต้องร้องเป็นเสียง mix และเป็นเสียง mix ที่อยู่ในโน้ตที่ร้องยากสำหรับผู้ชาย แล้วจะต้อง repeat เยอะมาก
ด้วยความที่พวกผมห้าคนเนี่ยเสียงไม่เหมือนกันทั้งคนเลยครับ มันก็เลยยากที่จะทำยังไงให้มัน blend เข้าด้วยกัน หลังจากที่ได้ลองร้องดูแล้วเนี่ยคือมันสูงมาก
Cause it's my time.
มันติดคำว่า this is อะผมบอก this is
เอาแค่เอาเอาแค่เขา my time ก่อนโอเค เขาเอา my time เลย
มาเธอ มาเธอ
ไม่ใช่ time right
อ๋อไม่แทม
แทมไปก่อน
แทม
ฟังนะฟังนะ เน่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 
แทม แทม
Yeah.
จริงๆก็แอบเครียดนิดนึงแต่ว่าได้คุณครูที่ดีครับครูเจจีโวคอลเป็นคน train ให้ครับก็สบายใจเอ้ยเราทำได้แล้วแหละ
ใหม่นะ
ฉันชอบทำมันมาเธอรู้ฉันที่เธอฉันไม่เข้าใจ
ก็มีปรึกษาพี่ๆครับพี่จั๋งหรือว่าพี่กิตนะครับที่แบบมีในเรื่องการร้องอยู่แล้วครับผมก็เลยแบบปรึกษาในเรื่องที่ผมกังวลนะครับ
เธอสัญญาว่าเธอจะพาไปบนฟ้าพาราไดซ์แต่เธอมาทำร้ายกันแต่กินอย่างฉันมันเธอเป็นพาราไซต์
คือตอนแรกเลยจะมีปัญหาเรื่องท่อนแรปของตัวเองที่มันบอกว่ามันรัวมากแล้วลิ้นพันมากก็ต้องแบบไปฝึกพูดแบบซ้ำๆในช่วงนั้นให้มันเข้าปากแล้วก็แบบเกาะตามจังหวะของมันได้ครับ
กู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 
เอ๊ะ เนี่ย
เอ๊ะ เออ
ตอนแรกปลั๊กกี้ร้องโน้ตท่อนโซโล่ร้องไม่ถึงเพราะมันสูงมากตอนนั้นต้องมาฝึกกับครูเจแทบจะอาทิตย์ละสี่วันแล้วครับวันละสองชั่วโมงสำหรับเพลงเดียวนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ
ถึงมันจะยากแต่ว่ามันก็สนุกอะครับพอเราใช้ความสนุกใช้ inner เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะลืมว่าแบบเอ้ยเราควรจะร้องแบบนี้เราควรจะร้องแบบนี้เราก็จะใช้ feel เข้าไปด้วยแล้วทำให้แบบร้องมันแบบ flow มากขึ้น
ช่วยเดินออกไปรู้ไว้ไว้ไว้
ไว้ จนปลั๊กกี้เริ่มหา balance ของเขาเจอใส่ character เพิ่มไปปุ๊บกว่าจะได้เป็นอะไรที่แบบมันออกมาพอดีเนี่ยใช้เวลานานมาก
ก็รู้มันเสี่ยงจะรักสักพักเธอคงเกลียดฉันไม่เข้าไม่ขอเปลี่ยน
ก็ประทับใจทุกคนนะครับครูเจประทับใจที่ว่าแบบเขา commit กับสิ่งที่เราจะทำอ่ะทั้งห้าคนนี้เขาให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้แบบความเป็นครูของครูเจได้แบบมันสอนสนุกมากแล้วก็เลยประทับใจตรงนี้มากๆทุกคนนี้แบบไม่มีใครอู้ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนบางทีจะต้องมาเรียนตอน เจ็ดโมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็มาตรงเวลาทุกคนเขาแบบมี drive ที่อยากจะพัฒนาตัวเองครับ
Do you wanna find out today? This is how we live and this is how we gonna do it.
สองสามสี่หนึ่งสองอ่ะอ่ะอู้อู้ไป
เจด้าพิศราเพชรเรืองรองนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ performance เนี่ยก็คือจะเรียนเต้นหนักมาก ต้องเต้นได้หลากหลาย แทบจะทุกสไตล์ภายใต้ street dance รวมถึงท่าเต้นหรือว่าการเต้นที่มันเป็นเทรนด์ปัจจุบันก็คือต้องอัปเดตตลอด คลาสเนี่ยเขาก็จะถูกฝึกแบบเรียนหนักอะค่ะ เรียนอาทิตย์ละ สี่ถึงห้า วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากเรียนแล้วเนี่ยก็ต้องสอบทุกๆเดือน อย่าง PERSES เนี่ยก็จะมีแบบ ห้า คนมี สาม คนที่เต้นไม่เป็นเลยมาก่อน เน จั๋งแล้วก็กริดส่วนสองคนที่เต้นได้มาอยู่แล้วก็คือปาล์มกับปลั๊กกี้แต่ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือความยากในการที่จะเอาเขามารวมกันน่ะคือตอนแรกก็ต้องไปเรียนด้วยกันไอ้คนที่ได้มากก็ต้องเหมือนกับว่าเรียนไปกับเพื่อนที่ยังไม่ได้ด้วยก็คือต้องใช้เวลาในการ train ฝึกอดทนอดทนทั้งบางทีก็ต้องรอเพื่อนอดทนบางทีก็ต้องแบบว่าตามเพื่อนยังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือ PERSES ในสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ถูก train มาประมาณสองปีนะคะกว่าจะได้มาเป็น PERSES ในวันนี้ค่ะ ตอนที่ได้รับเพลงครั้งแรกเราก็เปิดฟัง Rhythm Pattern ของ music อ่ะมันมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นการทำท่าเต้นในในเพลงนี้อันนี้ยากไม่ได้ง่ายมันต้องมีความหลากหลายอยู่ในงานออกแบบท่าเต้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ซับซ้อนมากขึ้นในการว่าท่อนไหนจะเป็นลักษณะไหนอย่างบางท่อนก็แบบเป็นท่าที่ไม่ใช้ขาเลยใช้แต่แขนแขนแขนอย่างเดียวแต่ทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันดูแข็งแรงแล้วมันยังได้ character ทำให้ท่าเต้นเพลง My Time ค่อนข้างหลากหลายสไตล์เป็นงาน choreography ที่ผสมผสานเยอะมากค่ะ
ตั้งแต่เห็น choreograph จากทางครูสอนเต้นครั้งแรกเนี่ยเราตกใจกันทุกคนครับท่ามันค่อนข้างใช้ skill ประมาณหนึ่งเหมือนใช้ร่างกายเยอะมากครับแล้วก็มันมันยากคลาสแรกที่ซ้อมเต้นรู้สึกสวยแล้วแบบสวยแล้วจริงๆ
หนึ่งสองสาม yes ตั้งแต่หมุนมา เอ้ย อ่ะต่อ
เรายังแบบงงๆกันอยู่ครับ การซ้อมที่มี character ที่แบบกระจายกันมากเลยครับ
ท่าเต้นคือแบบยากมากๆเลยครับ
หนึ่งเดือนที่เราฝึกอะ เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่รู้สึกกับน้องเลยวะทำไมมันไม่ได้แบบที่ภาพที่เราวางไว้ใช้เวลาแก้ไขสิ่งนี้ที่เรามองไม่เห็นนะอยู่พักหนึ่ง
ช่วงนั้นก็ซ้อมเพิ่มขึ้นนัดกันซ้อมกันเองตลอด
ก็มีปลั๊กกี้กับปาล์มที่แบบมาคอยให้คำแนะนำกับเราที่อาจจะตามเพื่อนยังไม่ทันอะไรอย่างนี้แบบปลั๊กกี้กับปาล์มก็จะมาแบบให้ปรับให้มันเหมือนกับเพื่อนทั้งสี่คนที่เหลือครับ
ผมมาไปดูคลิปอะ แบบแต่ละคลิปแบบบางคนจะขึ้นลงไม่เท่ากันตลอดเลยแบบบางคนก็คือ จังหวะผิดผิดฉัน ไม่ขอไม่ขอเปลี่ยนอันเนี้ยผมไปดูจังหวะมันจะเป็นฉันไม่ขอไม่ขอเปลี่ยนแอะไม่ต้องขึ้นแล้วลองดูตั้งแต่นี้นะ เธอก็รู้ว่ามันเสี่ยงจะรักสักพักเธอคงเกลียดฉันไม่ขอไม่ขอเปลี่ยน and I don't เออ
Wanna be like you ฉันไม่เธอ right now.
นิ้วซ้นครับ เพราะว่าวางเท้าผิดผิดท่าไปหน่อยครับไหวอยู่ครับ เราต้องสู้
ข้อดีที่เห็นเมื่อกี้คือเห็นความเป็น artist เห็นความแบบเป็นศิลปินออกมาแล้วเห็นความมั่นใจเห็นแววตาแบบนั้นโอเคไม่มีอะไรแล้วดีขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็นั่งพูดคุยกับเขาแบบมาแกะในทีละท่อนเลยพอวันที่เขาแบบอ๋อเข้าใจแล้วท่อนนี้สื่อสารอันนี้ท่อนนี้ต้องรู้สึกนี้ตอนต่อยอันนี้รู้สึกแบบนี้ตอนกระทืบเท้าหรือขยี้เท้าอะไรคือโจทย์ทำให้เขาทำสิ่งเหล่านั้นน่ะ ก็เบรกเลยแล้วก็ทำให้แบบ performance นี้ก็ดูสนุกขึ้นมาเลย
My Time เองก็เป็นเพลงของพวกเราพวกเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดใช่ไหมครับ
เราซ้อมกันเกือบทุกวันครับ มันเป็น routine ประจำวันของพวกเราไปแล้วครับผม
เรายังมีข้อที่ต้องแก้ไขตลอดเวลาครับ อยากทำให้มันให้เต็มที่สุด
มันเป็นแบบช่วงเวลาที่ดีครั้งหนึ่งที่แบบว่าเราห้าคนได้แบบมา work ด้วยกันได้มาจูนให้มันแบบว่าเราห้าคนแบบเป็นทีมเดียวกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
พอได้ซ้อมไปเรื่อยๆอ่ะก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย เราทำได้จริงๆครับ
ขอมือหน่อย เรียกฉันว่าเจ้านาย